สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอครับพี่ดิน วันนี้พี่มีนิยายเสียงมาฝากพี่ๆนักอ่านไงล่ะครับ จริงด้วย แต่ก่อนพี่ๆจะไปฟังกัน อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ใช่แล้วครับน้องฟ้า กดที่ปุ่มสีแดงใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดฟังนิยายเสียงก่อนใคร ถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว งั้นพวกเราก็ไปฟังนิยายเสียงพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใด ๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ พลเองก็ตกใจไม่แพ้กัน ที่ได้ยินว่าเสี่ยวิเชียรทุ่มเงินเดิมพันไปมากขนาดนั้น แต่เห็นสนร้องไห้เป็นบ้าเป็นหลัง คิดจะหาเงินไปคืนเสี่ย พลก็ช่วยพูดปลอบตามความคิด มึงจะคิดมากร้องไห้ขี้มูกโป่งทำไมวะไอ้สน เสี่ยยังไม่ได้บอกให้มึงหาคืนเลย เรื่องเดิมพันน่ะ ก็เป็นเรื่องของเสี่ยเขา เสี่ยไม่มาเอาเรื่องกับมึงหรอก ไอ้ชาติ มึงก็ไม่ต้องคิดมากตามมัน ทุกครั้งที่ขึ้นชกอ่ะ เสี่ยเองก็ได้ไปตั้งเท่าไหร่แล้ว แค่นี้อ่ะ กูว่าขนหน้าแข้งเสี่ยไม่ร่วงหรอกวะ พวกมึงน่ะคิดมาก เฮ้ย กินเว้ยข้าวต้มเย็นหมดแล้ว พูดจบก็ตบไหล่ทางชาติ และสนปลอบ ถึงเขาจะเสียดายเงิน แต่ก็คิดว่าเสียวิเชียรเต็มใจ และที่ผ่านมาจะเสียมากเสียน้อย เสียวิเชียรก็ไม่เคยโทษนักมวยในค่ายเลย แต่ว่าผมเสียดายเงินนี่ฮะ สนยังสะอึกสะอื้นบอกกับพี่ ชาติเห็นน้องไม่สบายใจ ทั้งยังร้องไห้ไม่หยุด ก็ยื่นมือไปเช็ดน้ำตาแล้วปลอบอีกว่า ไม่เป็นไรนะ คนเก่งของพี่ทำดีที่สุดแล้ว ทุกคนน่ะภูมิใจในตัวสนมากนะครับ เรื่องเงินน่ะ เดี๋ยวพี่ไปคุยกับเสี่ยเอง ถ้าเสี่ยจะเอาคืน พี่ก็จะเดินสายชกมวยหาเงินคืนเสี่ยให้ได้ คนเก่งหยุดร้องได้แล้วนะ พี่ไม่อยากเห็นน้ำตาของสนอีกแล้วอ่ะ มา กินข้าวให้หมดเร็ว สนมองหน้าพี่ชาติอย่างซาบซึ้งใจ ที่พี่ทำเพื่อตนมาตลอด พี่บอกว่าไม่อยากเห็นน้ำตา จึงรีบยกมือขึ้นมาปาด สนตอบรับไปอย่างว่าง่ายเพราะนึกขึ้นได้ว่าแค่ตนชกแพ้ไอ้รถถังก็ทำให้พี่ชาติกับพี่ๆคนอื่นๆนั้นเสียใจมากพอแล้วไม่ควรมาทำให้พี่ไม่สบายใจอีก
ฮะ
ว่าแล้วก็อ้าปากกินข้าวต้มที่พี่ป้อนจนหมด กินข้าวเสร็จนั่งพักจนรู้สึกดีขึ้นก็ชวนพี่ไปเชียร์นักมวยในค่ายที่ขึ้นชก สนอยากไปให้กำลังใจพวกพี่ๆด้วย
ตัวเล็กไหวไหมครับ
ชาติถามย้ำด้วยความเป็นห่วงแต่เมื่อน้องยืนยันว่าไหว จึงพาไปสมทบกับคนที่เชียร์อยู่ข้างล่างเวที เห็นสนมาพี่ๆก็รีบเอาเก้าอี้มาให้นั่งเพราะกลัวว่าน้องจะยืนไม่ไหว จนถึงเวลาที่พี่ชาตินั้นจะต้องไปเตรียมตัวขึ้นชก ชาติก็พาน้องไปด้วย ให้สนอยู่ข้างกายไม่ห่าง พลกับกรรับหน้าที่พี่เลี้ยงให้กับชาติทั้งสองคนเตรียมความพร้อมให้กับชาติเหมือนกับที่ทำให้กับนักมวยคนอื่นๆเวลาประมาณ 4 โมงเย็นก็ถึงเวลาขึ้นชกของคู่ไฮไลท์คู่สุดท้าย
มึงไม่ต้องห่วงนะไอ้สน เดี๋ยวกูดูมันให้เอง
เทบอกตอนเห็นชาติมองสนอย่างห่วง หลังสวมมงคลเสร็จก็เตรียมจะขึ้นเวที สนมองพี่แล้วยิ้มให้กำลังใจ
พี่ชาติสู้ๆนะ ผมอยู่กับพี่เทสบายใจได้ฮะ
รอยยิ้มของน้องทำให้พี่ชาติยิ้มตอบแล้วยีผมนุ่มอย่างแสนรักเพราะเทียนยืนอยู่ตรงนี้ สนจึงเรียกอดีตลูกพี่เทว่าพี่เท เวลาอยู่ลับหลังเทียนถึงจะเรียกลูกพี่ได้ ซึ่งเทก็ไม่ได้ว่าอะไร รู้ว่าเป็นคำสั่งของหนูเทียนเทก็ต้องยอมได้หมด
ไปได้แล้วชาติ สมาธิมึงอ่ะควรอยู่กับการชกนะ
เทียนบอกออกมาอีกชาจึงยอมดึงมือออกจากสนแล้วละสายตาจากน้องมองตรงไปยังเวทีมวยก่อนจะเดินไปข้ามเชือกกันที่พลกับกรนั้นกดลงให้ เข้าไปข้างในสังเวียน
มึงเป็นไรวะไอ้ชาติ มีสมาธิหน่อยสิวะ
แต่ตลอดการชกชาติกลับไม่มีสมาธิ เพราะเอาแต่มองสนกลัวแต่รถถังมันจะมายุ่งวุ่นวายกับสนอีก ตอนเห็นน้องนั่งอยู่ข้างเทก็พอจะเบาใจไปได้ แต่พอมองไปอีกรอบแล้วไม่เจอ สายตามันก็หลุดโฟกัสจากคู่ต่อสู้ไปแล้ว เอาแต่มองหาว่าสนอยู่ที่ไหน จนคู่ชกได้แต้มไปหลายครั้ง
ไอ้สนไปไหน
จนถึงเวลาพักยกก็รีบถามหาน้อง ผลอ้ำอึ้งหันไปสบตากับลูกพี่เทียนก่อนจะรีบบอกออกไป
คือ ข้างในคนมันเยอะ หายใจไม่ค่อยออก ไอ้เทเลยพามันออกไป นั่งสูดอากาศข้างนอกอะ มึงตั้งใจชกหน่อยสิวะ ไม่ต้องเป็นห่วงมัน
แต่ถึงจะได้คำตอบแบบนั้น แต่เมื่อไม่เห็นสนอยู่ในระยะสายตา ชาติก็ยิ่งเป็นห่วงเอาแต่มองหาเอาแต่กังวลว่าสนจะเป็นอย่างไร ไปชกยกที่สองก็ไม่มีสมาธิจนถูกเทียนตะโกนด่า กระทั่งยกที่3ถ้าคู่ชกไม่น็อกชาติ ชาติก็จะคงคว้าชัยชนะมาไม่ได้ ทุกคนเริ่มกดดัน และเคร่งเครียด รวมถึงเสี่ยวิเชียรและพวกเซียนมวยที่เชียร์อยู่ เพราะชาติไม่เคยแพ้มาก่อน เงินเดิมพันจึงถูกวางไว้สูง และทุกคน ก็ไม่กล้าคิดว่านัดนี้เขาจะทำได้ย่ำแย่ถึงขนาดนี้
ไอ้ชาติ มึงอยากให้ไอ้สนมันเสียใจ เพราะว่ามึงแพ้เพราะมันงี้เหรอ มึงอยากให้มันโทษตัวเอง ว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้มึงแพ้หรือไง
เทียนตะโกนสุดเสียง หวังว่ามันจะดังพอที่จะเข้าไปอยู่ในโสตประสาทของคนที่ถูกคู่ชกต่อยจนเซมาพิงเชือกกั้นฝั่งมุมของตัวเอง โชคดีที่เสียงของเทียนนั้นดังพอให้ชาติได้ยินและได้สติ พอได้ยินคำพูดของลูกพี่ คนที่โดนหมัดจนมึนก็สะบัดหน้าแรงๆคิดขึ้นมาได้ว่าถ้าตนแพ้ สนมันก็คงจะร้องไห้เสียใจและโทษตัวเองอย่างลูกพี่เทียนว่า
ไม่เอ้ย ไอ้ชาติ กูโคตรผิดหวังในตัวมึงเลยว่ะ
เทียนมองตัวเลขบนนาฬิกาที่เหลือเวลาอีกแค่1 นาทีสุดท้าย ก็จะหมดยกไม่เหลือความหวังที่จะชนะได้แล้ว ไม่คิดว่านักมวยเบอร์หนึ่งของค่ายจะแพ้เอาง่ายๆเพียงแค่เป็นห่วงอีกคนมากจนเสียสมาธิ หมดยกที่3แต่จังหวะเส้นยาแดงผ่าแปด วินาทีสุดท้ายที่ทุกคนหมดหวังแล้วชาติกับประเคนหมัดหนักๆเข้าใส่จุดสำคัญของคู่ชก จนอีกฝ่ายล้มคว่ำลงไปแล้วสลบเมื่อ ผู้ชี้ขาดรีบเข้ามากันชาติออกให้ไปยืนอยู่ตรงกลางเวทีห่างจากผู้ที่ล้มลงตามกติกาเราเริ่มนับ1 ถึง 10ทุกคนต่างลุ้นจนไม่กล้าจะหายใจแล้ว
8 9 10
ชาติได้รับรู้ถึงการชูมือเป็นผู้ชนะเมื่อนับถึง10แล้วคู่ชกไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ เสียงร้องด้วยความดีใจดังขึ้นจากทีมงานของค่ายมวยวิเชียรชัยก่อนใคร ชาติมองไปยังข้างล่างก็ได้เห็นทุกคนกระโดดกอดกัน ดีใจกันแทบยกใหญ่ เป็นการชนะน็อกที่บีบหัวใจคนดูเหลือเกินครับสำหรับการชกนัดนี้ แหมสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้ในวินาทีสุดท้ายนี่ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับสมกับฉายาชาติพยัคฆ์หมัดมหากาพย์ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ เสียงโฆษกดังขึ้นตามด้วยเสียงคนดูที่เซ็งแซ่ไปหมด แต่แม้จะดีใจที่ตนสามารถพลิกเกมได้ ชาติก็ไม่ลืมที่จะนึกถึงสนใจยังคงคิดเป็นห่วงเพราะไม่เห็นสนตั้งแต่ตอนชกยกแรกแล้วจนป่านนี้ น้องก็ยังไม่กลับเข้ามา ชาติเชื่อว่าถ้าสนไม่ได้เป็นอะไร หรือไม่ได้เกิดเรื่องอะไรขึ้น สนก็จะต้องอยากเข้ามาดูและให้กำลังใจตน
ไอ้สนอยู่ไหนวะพี่พล
แต่ว่าจะได้ลงจากเวทีก็หลังจากรับรางวัลและถ่ายรูปเสร็จ พลไปรับลงมาชาติก็รีบถามถึงสนทันที
คือ กูขอโทษนะไว้ที่ต้องโกหกมึงอ่ะ กูกลัวว่าบอกไปแล้ว มึงจะยิ่งเสียสมาธิ แต่มึงไม่ต้องห่วงนะ ตอนนี้ลูกพี่เทเฝ้ามันอยู่ ลูกพี่เทียนสั่งให้ลูกพี่เทดูแลมันอย่างดี
พอถูกถามผลก็น่าเปลี่ยนสีรีบอธิบายความจำเป็นที่ต้องโกหกไป แต่ลืมบอกไปว่าสนอยู่ที่ไหน และเป็นอะไร จนชาติมีสีหน้าเครียดจัดแล้วรีบเค้นถาม
ไอ้สนเป็นอะไร มันอยู่ที่ไหนอ่ะ ใครทำอะไรมัน
คนที่เป็นห่วงน้องอยู่แล้วได้ยินแบบนี้ก็ยิ่งห่วง แทบจะบีบคอพลเค้นเอาคำตอบอยู่แล้วถ้ารู้ว่าสนอยู่ไหนชาติจะพุ่งไปหาน้องเดี๋ยวนี้
ไอ้สนมันเป็นลม น่าจะเพราะคนเยอะ เห็นบอกว่าหายใจไม่ค่อยออก แล้วก็ล้มลงไปเลย ลูกพี่เทกับพวกไอ้นายอ่ะพาไปสถานีอนามัยแล้ว ไอ้นายกลับมาก็บอกว่ามันฟื้นแล้ว ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก
ผลรีบบอกก่อนจะถูกชาติฆ่าตายอย่างไม่ได้ตั้งใจ เพราะความใจร้อนและเป็นห่วงน้อง และเมื่อได้รู้อย่างนั้นชาติก็ยิ่งเป็นห่วงและหัวเสียใส่พลที่ไม่ยอมบอกตั้งแต่แรก
ไม่เอ้ย มันเป็นขนาดนี้ พี่ไม่บอกผมได้ไงวะ ยืมกุญแจรถหน่อย ผมจะไปหามัน
ผลถึงกับผงะที่ถูกชาติตะโกนคำหยาบใส่หน้าแบบนี้ แต่ก็รีบล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบกุญแจรถออกมาให้ แต่จังหวะจะให้ ก็นึกอะไรขึ้นมาได้ จนต้องชักมือกลับ
แต่มึงไหวหรือเปล่าวะ แล้วมึงต้องไปตรวจฉี่ด้วยนะเว้ยเฮ้ยไอชาติ
ยังพูดไม่จบชาติก็คว้าเอากุญแจรถไปแล้ววิ่งแหวกผู้คนออกไป ได้ยินเสียงตะโกนกลับมาว่า
เดี๋ยวกลับมาตรวจ
จนผลได้แต่ส่ายหน้ารู้ว่าชาติเป็นห่วงสนมากแต่พอได้รู้จากคนที่กลับมาบอกว่าน้องมันไม่ได้เป็นอะไรมากเขาก็เบาใจ คงจะเป็นเพราะคนเยอะจนขาดอากาศหายใจ เพราะพอถึงเวลาชกของคู่ไฮไลท์ ผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาชมมาเชียร์จนแน่นขนาดไม่เหลือที่ว่างเลยคนที่มีสภาพร่างกายย่ำแย่จากการถูกประทะอย่างสนจึงรับไม่ไหว หมอให้สนนอนพักที่สถานีอนามัยเพื่อดูอาการก่อนสักพัก เทียนจึงบอกว่าหลังเสร็จงานจะไปรับสนกลับค่ายมวย และห้ามทุกคนบอกชาติตอนที่ชาติยังอยู่บนเวที เพราะกลัวว่าจะเสียสมาธิ แต่พอได้รู้ว่าชาติรีบร้อนไปหาน้อง แล้วรับสนกลับมาที่วัด เพราะชาติต้องกลับมาตรวจร่างกาย และตรวจปัสสาวะหาสารกระตุ้น ก่อนจะขนของกลับค่ายมวยพร้อมกัน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ
งานมาแล้ว หนังสือเสียงเรื่องใหม่พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ กับนิยายเรื่อง ผมได้เมียเด็ก นิยายมาแรงของนาปกานุเป็นนิยายคู่รองจากเรื่อง เด็กช่างรักจริง ใน YouTube แต่ละ EP นั้นมียอดวิวมากถึง 10,000 วิว และมียอดอ่านมากถึง 500,000 วิว มาวันนี้มีให้ดาวน์โหลดในเวอร์ชันหนังสือเสียงแล้วครับ นิยายเรื่องนี้ทุกคนจะได้เพลิดเพลินไปกับศิลปะแม่ไม้มวยไทย อบอุ่นไปกับวิถีชีวิตความเป็นไทยในอดีต และยังได้พบกับความน่ารักใสซื่อแต่เล็กแต่น้อยน่าหยิกน่ากอดของน้องสน ที่ทำให้พี่ๆนักอ่านได้ยิ้มตามอย่างแน่นอนครับ และคุณนุเองก็ยังได้มอบฉาก NC สุดฟิน ให้พี่ๆนักอ่านต้องหาถังมารองเลือดกำเดากันเลยทีเดียว แอดรับรองเลยว่าเป็นนิยายที่ครบทุกรสชาติอย่างแน่นอน ฟังกันยาวๆ จุกๆ พอมีให้พี่ๆได้จับจองกันถึง 3 เล่มจบกันเลย มีทั้งเล่ม 1 เล่ม 2 และเล่ม special และเป็นนิยายอีกหนึ่งเรื่องที่อัพลงระบบเพียง 2 ชั่วโมง ก็ติดอันดับขายดีในเมปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นห้ามพลาดความสนุกเลยนะครับ รีบไปดาวน์โหลดมาฟังกันได้เลย ที่เว็บไซต์เมปนั่นเองครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอาจจะทิ้งเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ